ผมขอนักเตะมิลานดีๆหน่อยแล้วกันนะ นักเตะมิลานดีๆแจ่มๆมาให้กูหน่อยนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยปีผสมเยอะเหลือเกินไอสัตว์ อ้าวค้างนี้เกลือตลอด ค้างนี้ของเฮียตลอดครับเพื่อนไม่เคยได้ของดีจากตอนค้างๆครับ เฮ้ยฟานบาเทนโอเคฟานบาเทน โอ้โห ว่ะคือจริงๆฟานบาเทนก็ได้นะตัวเนี้ย24 U โอ้โหมิยาบิ ROE ไอสัตว์ใครเนี่ยมาทำเฮียอะไร มินามิโนะ123มาที่การไปแล้ว10,000 บาทแล้วซอนเฮียซอนอยู่ญี่ปุ่นหรืออะไรบ้า การไปแล้ว10,000 บาทครับทุกคน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าวิดีโอโอ้โห HR เฮียเลยเฮ้ยอาโอ้โหอาซาก็เฮียแล้วฟรีเอ็ม โอ้โห